ป้าน้องๆ เนาะจ้ามา บ่ได้ปาเครื่องพุ้น เอาเข้าเครื่องพี้ ย้านว่าหนี <laughs> โอ้ย มดแดงอย่างหลาย มาส่งน้องกระต่าย น้องกระต่ายก็ยังว่ามื้อวานเอาเข้าเฮือนบ่ทัน หมาขบตาย เอาห่อเข้าเฮือนบ่ทัน ตาที่ต้น ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมย้อนหลังเป็นกำลังใจให้ป้าควรเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาในไลฟ์เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดเลิฟเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านำแหน่เด้อ ย้านมันฮ้อนแดดเลยฟ้าวออกมา เพื่อสิก่นแล้ว ของเฮาเคยเลี้ยงเนาะ จั่งใดก็ฮัก เลี้ยงมาจนใหญ่ เจ้าของมันเอาออกไปย่างทางนอก เอาออกไปย่าง ให้มันย่าง ให้มันกินหญ้า แต่ว่าบ่ปล่อยให้มันแล่นได้ ขังไว้อยู่ ขังไว้ในซุ้ม เอาซุ้มงุ้มไว้ก็หลายมื้อแล้วก็คือบ่เป็นหยัง บาดมาฮอดมื้อวานหัวค่ำ เขามารุม ฮอดแล่นไปซอยก็บ่ทัน สวัสดีค่ะ ดวงพร ขอบคุณนะคะ ไผน้อบัดนี้น้อ ยกมือบายบายมานี่ Hello my friend, thank you so much. Welcome to Thailand. จักคนไทยภาษาฝรั่ง จักคนฝรั่งภาษาไทยเด้อ บ่ฮู้ Thank you. ก็ยังว่าเมื่อวานหมาขบกระต่ายดวงพร เอากระต่ายมาฝัง ยายเล็ก ยายเล็กคนงาม <laughs> มาอีกแล้ว พาน้องกระต่ายมา น้องกระต่ายเมื่อวานหมาขบ หมาขบเมื่อวานตอนค่ำ ตอนหัวค่ำ ยายเล็กดีจ้า จากดวงพรนะคะ ทักทาย ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน สิต้นแล้วน้ำตาตกนำมันเลยว่าเมื่อวาน ไปเห็นแต่เขาขบสิดอยู่ ตีใส่ขี้ดินอยู่ตูมน้ำตูม ฮ้องแอกแอกแอก ก็ไปอุ้มมา อุ้มมาฮ้องก็ใจขาดคามือ น่าสงสาร ยายเล็ก สวัสดีค่ะ จากน้องดวงพร ดวงพรก็ทักทายยายเล็ก ยายเล็กก็ทักทายน้องดวงพรนะคะ สีบาน สีบาน สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ แม่นว่า น้ำตาตกเลยแหล้วเมื่อวาน ดีตน บ่ได้เลี้ยงมันดอก หากดีตน หลานมันเลี้ยงนี่ เจ้าของมันกลนอยู่นี่ เจ้าของมันกลนอยู่นี่เป็นคนเลี้ยง มันเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆ เจ้าว่าหัวใหญ่ ใหญ่อย่างแฮง อย่างเป็นตาฮักเฮ็ดตุสุอยู่ เอาน้องหมิว สวัสดีค่ะ เอาน้องกระต่ายมาเฝ้าต้นพร้าว มาคบกระต่ายเมื่อวานยังวะ ตอนหัวค่ำ ก็เลยเอามาฝังไว้สวน สิต้นมัน มันบ่ได้เอาเข้าไปใส่กรงไว้ บัดนี้มันเอาออกมาในซุ่ม เอาซุ่มงุมไว้ สวัสดีค่ะ น้องมด น้องหมิวก็ทักทายยายเล็ก สวัสดีค่ะ เป็นยังไงน้องหมิว สบายดีไหมตอนนี้ เอา จัดไปพะนะ <laughs> ฮ้องไห้นำกระต่ายเมื่อวานนี้ สิต้นกระต่าย ขอบคุณกำลังใจดีๆ จากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สู่ผู้สู่คนเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่าน ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ทุกสติกเกอร์ สิไลฟ์จักหน่อย ซ้ำได้แล้วนี่ เปลี่ยนบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง ว่าให้ก้นสิเลิกๆ แหน่จักหน่อย ย้านมันอันนั้นแหม ย้านมันบ่หวิด ย้านหมูหมามาเอาไป หมาข้างบ้าน มันมาพ้อ บัดนี้กระต่ายก็เอาซุ่มงวมไว้ข้างบ้าน เจ้าของมันพาไปตลาด ไปตลาดกลับขึ้นมา บัดล่วงไปส่งหมู่ บัดนี้บ่ได้เอากระต่ายเข้าเฮือนบัด คุณหมิวเลิฟๆ จากศรีบานนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อ แม่นจ้ะ เลี้ยงอิหยังก็ฮัก หมาแมวมีแต่กำพร้าได้นั่น มาให้เลี้ยงได้นั่น บ่ได้เอามาโดยตรงได้นั่น มีแต่มันมาอยู่นำ ก็เลี้ยงเอาสิต้น ขอบคุณค่ะ ชนา บัดนี้ก็เลยว่า มันมาอยู่นำ คิดว่าพอแล้ว คือสิหลมแล้วล่ะ มันมาอยู่นำ ก็เลยเลี้ยงไป สบายดีค่ะ ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงแล้วค่ะ อ๋อ แสบสายตา อ๋อ โอ้ยเนาะ มันจ้องหลายบ่ จ้องโทรศัพท์หลายบ่ คุณครูโสภิต สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ รักเหมือนลูก น้องสีบานว่าแม่นว่า น้องสีสวัสดีค่ะ จากป้าชนานะคะ คุณสีบานสวัสดีครับ จากน้องมุด บ่แล้ว เอาตู้มันลงซื่อๆ ว่าเอาถุงปุ๋ยลงนำเฮ็ดหยัง เอาลง จมลงไปแล้วก็กิ่งลงไปเลย น้องหมิวก็ทักทายน้องมุดสวัสดีค่ะ น้องมุดก็ทักทายป้าชนาสวัสดีค่ะ น้องสีบานก็ป้าชนาจ๋าเลิฟเลิฟ ป้าชนาก็ยายเล็กสวัสดีค่ะ ยายเล็กก็น้องหมาน้องสีน่ารักมากค่ะ ว่าซั่น เลี้ยงอิหยังก็ฮักเบิด กันยังว่า คุณหมิวสวัสดีค่ะ จากน้องมุด ครูโสภิตสวัสดีค่ะ จากป้าเล็กนะคะ ป้าชนาก็ทักทายน้องหมิวสวัสดีค่ะ น้องมุดก็ให้ยาวไปยาวไป ครูโสภิตคนเก่งเลิฟๆ จากน้องสีบาน ใช่ค่ะ สายตา แสบสายตามาก โอ้ วุ้นตาเสื่อม อุ้ย อันตรายเด้นี่ ก็สิได้พักติเนาะ พักรักษาก่อน จั่งค่อยเริ่มต่อ เฮาก็ต้องจ้องตัดต่อเนาะ น้องหมิวเนาะ มันก็ต้องใช้สายตา ครูโสภิตสวัสดีค่ะ จากป้าชนา น้องหมิวก็ทักทาย สีบานสวัสดีค่ะ น้องมุดก็ให้สู้ๆ มา น้องสีบานก็นอนในห้องด้วยทุกตัว โอ้ยเนาะ แนวคนฮักเนาะ ไอ้นอนนำแล้ว ครูโสภิตก็สวัสดีทุกบ้านจ้า ให้หัวใจเลิฟๆ มาจากคุณครูโสภิตนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาทักทาย ขอบคุณกำลังใจดีๆ จากเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณ 5 ไลค์ 5 เลิฟ กับ 24 ท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ โอ้ หมอสั่งหยุดทำกระแสวันละหลายคลิป จ้องมากไป โอ้ ป้าคือกันว่านี่ ลางมื้อก็ปวดตา ก็ถึงให้หลานมันซอยเข้าบ้านนั่นบ้านนี้ซอยไปแหม ว่าเจ้าของก็บ่ไหว บัดนี้ประสาทมันตึงเครียด แม่งก็ปวดหัว เมื่อวานปวดหัวปานหัวสิแตก บัดนี้ก็มาสับยอดไม้นี่ว่า ยอดไม้สองกออยู่สวนนี่ว่า เมื่อยเกือบบ่ฮอดเฮือน ว่าพากูเมือเด้อสู กูเมื่อยแฮงว่าซั่น ให้หลานพาเมือไปนอนคอลอ เฒ่าเดี๋ยวนี้มันยังเป็นลอยๆ อยู่แหม เป็นอ่อนเพลียในร่างกายแหม บ่แข็งแรง น้องสีเอาน้องหมากลับมาลำปางเหรอคะ ว่าซั่น ทำไมไม่เห็น ว่าซั่น ป้าชนาก็ให้หัวใจกดก่อน น้องหมิวก็ครูโสภิตสวัสดีค่ะ น้องมุดก็คุณดวงพรสวัสดีครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ทุกสติกเกอร์เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ นี่ยะเอาล้อรถนี่ยะ นั่น นี่มาเอาล้อรถนี่ไปทับๆ นี่จักหน่อยนี่ สิต้นเมื่อคืนน้ำตาไหลน้ำตาลอง สิต้นหมา โอ้ สิต้นกระต่าย คุณมุดสวัสดีค่ะ จากน้องดวงพรนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ทุกสติกเกอร์เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวอีกจักหน่อยป้าลงให้มันถึง 10 นาทีก่อน วันนี้ทำมะเฟืองอบแห้งบ๊วยสามรสว่าซั่น อ๋อ เป็นตาแซ่บแท้ น้ำลายแตกดอกมัน คุณพรไพศาล สวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ น้องพรไพศาลก็ทักทาย ดวงพรนอนนา สวัสดีครับ ป้าชนะกับหนุ่มพรไพศาล สวัสดีค่ะ น้องมิวก็ทักทายน้องดวงพร สวัสดีค่ะ น้องสีบานก็ทักทายหนุ่มพรเลิฟๆ ว่าซั่น สวัสดีครับคุณมด จากน้องพรไพศาล คุณมดก็ทักทายน้องพรไพศาล สวัสดีครับ ทักทายกันเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ทุกสติกเกอร์ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าในมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ ทักทายกันเด้อจ้ะเด้อ คุณพรไพศาล สวัสดีค่ะ จากน้องดวงพร ป้าชนะ สวัสดีครับ จากน้องพรไพศาลนะคะ โอ้ย เหลือตัวเดียว ตำอิดก็เลี้ยงสองตัว ตัวหนึ่งมันตายตั้งแต่น้อยๆ บัดนี้ก็เหลือตัวหนึ่ง มันก็จนใหญ่หลายปี เลี้ยงจักปีก็โดนัท ปีกว่า บักอย่างใหญ่ อูดปูดเป็นตาฮัก หนุ่มพรก็ทักทายป้าชนะนะคะ น้องดวงพรก็คุณหมิว สวัสดีค่ะ น้องสีบานก็คุณดวงพร ลืมทักอีอีแล้ววะ <laughs> ป้าชนะก็ทักทายคุณดวงพร สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คน เบิ่งสวนข่อยฮกฮกจ้ะ สวนแตงได้นี่ เบิ่ง เอาบ่ไหว เจ้าของหมดกำลัง มันเกิดดีดี มันบักอย่างหลาย หากแต่ว่าบ่มีแฮง บ่มีปัญญาที่สิเอาหุ่นมัน บัดนี้หุ่นมันเลยเหยียบตายเบิด มันตายเบิดเลย ป่ากล้วยป่าหยังกะมีตั้งแต่ป่าหญ้า ก็ให้เพิ่นมาตัดไปให้งัวให้ควาย มันเอาบ่ไหว มันบ่มีแฮง ผัวก็พอผัว <laughs> พ่อลุงในเฮือนลาวก็เบิดแฮงคือกัน ลาวเมื่อย มีแต่วิน มีแต่เวียน หมูบจูคู เบาหวานขึ้น ยอดไม้ มาสับนี่ว่ามื้อวาน เบิ่งลาวปล่อยให้ง่ามันหกนี่ มันคลุมมันนี่ มันก็บ่ ลมบ่ระบายอากาศแหม บัดเวลาเฮาเข้าไปสับจั่งซี้ มันก็อ่ำแหม มันก็เมื่อยติบัดนี้ เกือบไปบ่รอดมื้อวาน เกือบได้เป็นป้าสางป้าควร พิมพ์นานแล้วลืมส่งว่าซั่น <laughs> ดวงพรว่าป้าก็เคยคือกัน ลางเทื่อค้างกีดี บ่ได้ส่ง ป้ามันคือเอาเสื้อกูห่อกระต่ายมานะ ไปเห็นอยู่ไสล่ะนะ
อยู่ในเฮือน หลังเฮือน
โอ้ย นี่ เอาห่อไว้นี่ล่ะนี่ เป็นตาสิต้น มันอบอ้าวแล้ว มื้อวานป้าเมื่อยจนว่า ก็ลาวบ่ถาง ลาวก็เบิดแฮงคือกัน ลาวบ่ได้ถางนั่น มันก็คุ้มบัดนี้ ยอดไม้เจ็ดแปดยอด เขาก็ว่าเขาสิไปสับมาให้เฮ็ดล่ะ เจ้าของหังสลาดกว่าเขา เดี๋ยวเฮาสิไปสับลงคลิปพะนะ เออ ไปก็ไป เขาก็ว่าเนาะ ก็มา สับยอดไม้แต่ก้อนนี้ก้อนเดียว ก้อนนั้นทันได้ไปซ้ำ ขาต่อกันบัดนี้ เมื่อย ขาชี้ฟ้าปางสาง ไปเมือไปนอน บ่ฟื้นเลย ให้หลานพัด หลานก็บ่มีแนวพัดให้ บัดนี้มันบ่ได้เอาหมวกมา มึงหญ้ามันหกส่ำใด ป่ามันแซง หมดสภาพเป็นป่าสาง ป่ามันแซงป้าควร หญ้ายาวแฮง <laughs> เบิ่ง คุณครูโสภิต เบิ่งเห็นบ่เนี่ย หญ้าบ่มี หญ้าหลาย งัวควายก็บ่มีนำเขา แม่นว่าสิเมือแล้วได้บัดนี้ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ ผ้ามืดผ้ามัวมาแล้ว ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ป้าก็จะไปแล้วนะคะทุกคน โอ้ย น้องอ้อม น้องอ้อม กดไลค์กดเลิฟให้ป้าแหน่เด้อ จ้า เอามาห่อข้าวต้ม แม่นติ บ่เคยแล้ว นี่ เอาแต่ใบเตยใบหยังว่าใบไผ่ก็ใหญ่ๆ ได้ คุณครูยะ ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณน้องอ้อมมัดรวมเลยเด้อจ้าเด้อ น้องอ้อม น้องกาซ่า ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ เว้าก็เมื่อยเว้ย ฮ้อน ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อ มัดรวมกันเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดเลิฟให้ป้าแหน่ เดี๋ยวป้าสิลงไลฟ์แล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆ น้องน่าน <laughs> อันกระต่ายหมาขบเมื่อวาน หมาขบตายก็เลยเอามาผัง ก็เลยได้มาอยู่สวนนี่ ไปตั้งแต่อันน้องนะจ๊ะขึ้น เอาเครื่องน้อยขึ้นคราวหนึ่ง มันหลานว่ายายพาเขาไปผังแมว เอาผังกระต่ายแหน่ ก็ไปก็ไป ก็เลยว่า ก็เลยเอาเครื่องใหญ่กดมานำทาง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ป้าก็จะลงแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณมากๆ นะคะ ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย